เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อ๋อยังหรอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันประเด็น 2 เรื่อง Harley Quinn พอเห็นภาพแล้วเราแบบร้องเพลงเลยเลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็คุยกับเรื่องหนังสองเหม่งประจันบานนะคะ มาพูดถึงเรื่อง Harley Quinn กันก่อน คือเราจะคุ้นเคยกับลุคเก่ามาก สวยมากสาวดีซีนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความสวย Harley Quinn ใน Bird of Prey รู้สึกว่าเธอจะเริงร่ามากอะดูภาพสุดแสนจะสดใส สุดแสนจะน่ารักอะคือพี่ออมว่าลุคแบบนี้นะ ดูดีกว่าใน First Look อีก ด้วยความที่ First Look มันอยู่ใน warehouse เหมือนอยู่ในโกดังสีเสืออะไรมันก็เราเห็นแค่ vibe ไงว่าอารมณ์มันจะมี สีสันโทนเดียวกับ Suicide Squad นะคะ แต่ว่ามันก็ยังดูเบลอๆนะ ยังดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่มาเห็นภาพในกองถ่ายแล้วพี่ออมถือว่าโอเคเลยนะ สวยมาก มีคนบอกมีแววแป๊กก็ต้องมาดูกันอ่ะ มันไม่น่าจะเป็น หนังที่หวือหวานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเรท R ด้วยแต่ยังไม่ confirm นะว่าเป็นเรท R คือหนังเรื่องนี้ถ้าทุนมันแบบ 50-60 ล้านอย่างเงี้ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องได้พันล้านนะคะ ถึงจะไม่ขาดทุน ก็งบน้อยก็จะเจ็บน้อยๆ ความคาดหวังของ Box Office พี่ออมในเรื่องนี้นะคะ พี่ออมคิดว่าถ้า 300-400 ก็โอเคแล้วนะ 500 นี่ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะคะ พอเทียบจากทุนดูจากนักแสดงอะไรแล้วเนี่ย คือเราไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับมันเยอะนะคะ แล้วข้างหลังรถของเธอเนี่ยมันมีทะเบียนอะไรด้วยนะคะ พี่ออมก็พยายามจะส่องดูเหมือนกัน ไป search ดูว่า 355 มันมีความหมายอะไรหรือเปล่าไม่เจอนะคะ พี่ออมไปดูพวก volume 3ฉบับที่ 55 แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคริสต์มาสยังหาไม่เจอไม่รู้ว่าใช่ Easter egg หรือเปล่านะคะทีนี้มาซูมดูที่ขากันบ้าง เราเห็นรอยสักของเธอนะมันมีอยู่2ฝั่งนะคะ มันจะมีแบบว่า ฮาร์ลี่กับพุดดิ้งนะคะ พุดดิ้งเนี่ยก็คือชื่อเล่นของโจ๊กเกอร์ คือคนเป็นแฟนกันก็จะมีชื่อเล่นใช่ไหมถ้าเทียบก็คือเทียบเป็นขนมก็ได้นะ แล้วมาดูอันนี้นะคะฮาร์ลี่กับพุดดิ้งขีดค่าคำว่าพุดดิ้งออกไปค่ะ ประมาณว่าพอกันทีนะคะฮาร์ลี่ไม่ต้องคู่กับพุดดิ้งแล้วนะ และให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่มันมีเขียนว่าพุดดิ้ง พุดดิ้ง cups นะคะ เติมคำว่า cups ออกมาจากเรียกที่รักว่าขนมใช่ไหม ก็เติมเป็นขนมถ้วยนะคะ อันนี้ก็คือปัญหาสำหรับคนที่สัก อย่าสักชื่อแฟนนะคะ มันจะมีปัญหา จะยกตัวอย่างคือใคร จอห์นนี่เดป จอห์นนี่เดปก็เคยสักชื่อวิโนนาไรเดอร์นะคะ แล้วเขาก็แบบไปลบออก แต่ว่าลบออกก็เจ็บใช่ไหม เพราะเวลาเลเซอร์เนี่ย มันก็ต้องเจ็บปวดมากนะคะ เขาก็เลยเหลือแค่ wino มั้งประมาณว่า แปลว่าคนกินไวน์ <laughs> อะไรแบบเนี้ย พี่ออมเองก็มีสักชื่อแฟนไว้เหมือนกันนะคะ เป็นตัวอักษรย่อชื่อแฟน ป้องกันเอาไว้ไง เดี๋ยวจะเป็นประเด็นนะคะ แต่ข้อดีของการสักชื่อย่ออย่างหนึ่ง ลองดูอันนี้นะ ลองดูในหัวใจนะคะ ในหัวใจมันจะมีตัวอักษรอยู่ เขียนว่า P บวก H นะคะ P ก็ย่อมาจากพุดดิ้งไง แล้วส่วน H เนี่ยก็คือ Harley Quinn นะคะ แต่ว่าเธอไม่ได้ขีดค่าตัว P ออกนะ อันนี้เนี่ยเขาอาจจะเตรียมปูทางหรือเปล่า ตัวละครอีกตัวละครหนึ่ง ชื่อย่อว่า P นะคะ ก็คือ Pamela Pamela คนนี้ก็คือ Poison Ivy นั่นเองนะคะ มันก็อาจจะเก็บมาก็ได้นะ แต่พี่ออมเห็นคนเม้นเยอะว่าทำไม Harley Quinn ดูแหวนจัง พี่ออมรู้สึกว่าถ้าคนหน้าตาดีเนี่ย จะแต่งตัวยังไงมันก็สวยนะคะ เธอจะแว้นเธอจะสกอยเธอก็ดูดีนะ อันนี้มันอยู่ที่คนใส่แล้ว มันไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้านะคะ แต่ทางบ้านคิดกันยังไงกันบ้างที่เขาจะเลิกกับโจ๊กเกอร์ แล้วในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีข่าวนะคะว่า โจ๊กเกอร์จะมาหรือเปล่า ซึ่งเราก็สันนิษฐานว่าน่าจะไม่มานะ คือถ้ามาก็น่าจะอยู่ได้แบบประมาณแบบ cameo อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องหนังอีกเรื่องหนึ่งกันบ้าง ก็คือหนังเรื่อง Hobbs and Shaw นะคะ ได้ดูตัวอย่างกันหรือยัง เน้นความแอคชั่น เน้นความอลังการนะคะ เขาบอกว่ามันจะไม่เน้นเรื่องรถอะไรแบบนี้ ก็หวังว่านะคะมันจะสนุกนะ มีหลายคนชอบ White Widow พี่ออมก็ชอบ White Widow เช่นกันนะคะ เธอฮอตมาก แล้วตัวร้ายอ่ะ พี่ฮามดาวของเรามาแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นเวอร์วังอลังการกึ่งซูเปอร์ฮีโร่อยู่เหมือนกันนะคะ หนังพวกนี้นะ เราไม่ได้ซีเรียสกับมันประมาณว่าโหมันต้อง make sense อะไรทุกอย่าง คือมันเป็นหนังดูสนุกกันนะ ลองนึก The Fast and the Furious เองก็ค่อนข้างที่จะหลุดโลกอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็หนังไอ้นี่ด้วยหนังของพี่วินดีเซลอ่ะ หนังเรื่องอะไรพี่จำชื่อ Triple X อะไรแบบเนี้ย เขาบอกว่าหนังของ The Fast เนี่ยก็อาจจะทำ spin-off ออกมาเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ว่ากาวเองก็ยังไม่ได้ตกลงหรือว่าปฏิเสธว่าจะเล่นไหมหรือไม่เล่นนะคะ ต้องมารอดูกันว่าเกาจะมาเล่นหรือเปล่า แต่พี่ออมแบบ เสียดายอ่ะ แล้วคือในหนังเรื่องนี้เองนะ ก็ทำเหมือนกับตัวฮานไม่เคยมีอยู่นะคะ ไม่มีใครโกรธเคืองให้ฮานเลยอ่ะ ขอทวงคืนความยุติธรรมให้ฮานนะคะ <laughs> แล้วก็เอาจีเซลมาด้วยนะ ชอบนะคะ ชอบเกาเอามีคนพูดถึงออสการ์ด้วยเรื่อง Black Panther นะคะ ชิง 7 รางวัลอย่างที่ฟุกบอกไปนะคะ ต้องมาลุ้นกัน น่าจะมีติดมือไม้ติดมือไปแหละ พี่ออมว่านะ แต่ว่าจะได้รางวัลใหญ่หรือเปล่านะคะ อาจจะยากหน่อยเพราะว่าโรม่าเนี่ยเขาเพิ่งได้รางวัลในนี่ไป รู้สึกว่าเป็นผู้กำกับยอดเยี่ยมนะคะ Director Guild Award DGA อะไรเงี้ยค่อนข้างจะยิ่งใหญ่มากนะ ก็โอเค ยังไงคลิปนี้นะคะพี่ว่าต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาดูกันสดๆ ขอบคุณจริงๆที่อดทนกันมาที่ยังติดตามกันอยู่นะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่องนะ ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ แล้วก็คืนนี้เดี๋ยวเราดูตัวอย่างหลายๆอันนะคะ